sasi เล่นใหญ่เปิดตัวศิลปิน PROXIE ขึ้นแท่น Face of sasi ศิลปิน T-Pop กลุ่มแรกของแบรนด์ sasi พร้อมเสิร์ฟอีเวนต์สุดจึ้งเขย่าแคมเปญแป้งป๋องสิสู้มันให้ทุกวัน No Monday ถึงอากาศร้อนฉ่ำแค่ไหนก็หน้าใสไม่แคร์ world sasi แบรนด์ beauty and lifestyle สุดปัง เปิดตัว 6 หนุ่ม PROXIE นั่งแท่น Face of sasi ศิลปิน T-Pop กลุ่มแรกของแบรนด์ sasi ที่สะท้อนถึงความเป็นคนรุ่นใหม่ และมีtalent เรื่องเพลง ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ พร้อมเดินหน้าลุยแคมเปญใหม่แป้งป๋องสิสู้มันในทุกวัน No Monday ตอกย้ำความเป็นแป้งป๋องสู้มันที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมยกทัพชาว sasi จัดอีเวนต์สุด exclusive เล่นใหญ่ใจกลางเมือง เอาใจคนรุ่นใหม่เสิร์ฟไอเทมคุมมันสูตรใหม่ แป้งป๋องมะเขือเทศ Tone Up up ผิวสวย bright และดูอมชมพูกระจ่างใสให้ทุกวันไม่กลัวหน้ามัน ในงาน sasi No Monday Festival ณศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน ในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 บริเวณลานกิจกรรมทางเชื่อม BTS ชั้น 3 สำหรับแคมเปญ sasi แป้งป๋องสิสู้มันให้ทุกวัน No Monday ที่ต่อยอดความสำเร็จจากแคมเปญแป้งป๋องสิสู้มันในปีที่ผ่านๆมา ซึ่งทางแบรนด์ sasi นำโดยคุณรวิทย์ หานอุตสาหะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด พร้อมด้วยคุณเกล็ดดาวจิตชื่นโชติ Acting Marketing Director ได้จัดเต็ม Big Event เปิดตัว PROXIE ในฐานะ Face of sasi แท็กทีมทั้ง 6 หนุ่มมาร่วมสร้างความสนุกบนเวที และแชร์เรื่องราวดีๆของ sasi แป้งป๋อง 7 สูตรของคนรุ่นใหม่ ที่ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ ถือเป็นการต่อยอดแคมเปญสุดว้าว ซึ่งในครั้งนี้มาพร้อมกับ sasi แป้งป๋องสิสู้มันให้ทุกวัน No Monday คุมมันให้เป๊ะแล้วลุยไปกับสิ เพราะเราเชื่อว่าเริ่มเต้น everyday ดีๆ ก็ทำให้ทุกวันจบสวยแบบไม่ต้องกลัวหน้ามัน พร้อมกับการใช้ลูกเล่นการตลาดอย่าง Music Marketing ที่ทางแบรนด์นำ product เข้าไป blend อยู่ในไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมาย และสร้างแรงกระเพื่อมของความน่าสนใจ และการจดจำได้ง่ายผ่านเพลง เพราะ sasi เชื่อว่าเพลงเป็นสื่อกลางที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็ยัง represent ความสนุกสนานร่วมกับ Identity และ Insight ของกลุ่มเป้าหมายลงในเพลงได้ด้วยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมงานแป้งป๋องสีสู้มันนะคะ ให้ทุกวัน No Monday ของเรานะคะค่ะ
ความพิเศษเป็นไงบ้างกับสูตรใหม่
อะไรนะคะ
สูตรใหม่
อ๋อสูตรใหม่ค่ะแน่นอนพิเศษแน่นอนเพราะว่าเป็นสูตรที่เหมือนมีความ 2 in 1 นิดนึงนะคะเป็นสูตร Tomato Tone Up นะคะ นอกจากเนื้อแป้งจะมีสีชมพูนะคะ ช่วยbright up นะคะ ผิวให้ดูเหมือนสว่างขึ้นนะคะ อมชมพูมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นไลโคปีนวิตเอวิตซีนะคะค่ะ
แล้ว เหตุผลทำไมถึงเลือกมาเป็น Face of sasi
ค่ะก็เราก็มี Face of sasi ต่อมานะคะหลังจากตอนแรกที่มีน้องก้าวด้วยนะคะก็Face of sasi ในครั้งนี้ก็จะเป็น Loose Powder and Foundation นะคะก็น้องๆก็เป็นศิลปิน T-pop กลุ่มแรกนะคะที่มาเป็น Face of sasi ของเรานะคะก็รู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็น้องๆก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะที่ represent ในเรื่องของ talented นะคะความหวังความฝันต่างๆค่ะก็คิดว่าวง PROXIE เนี่ย match กับแบรนด์ Believe ของ sasi มากๆด้วยนะคะแล้วน้องๆก็เป็นที่รักของ แฟนๆเยอะด้วยค่ะ
ก็คือจากร่วมงานปีที่แล้วจนปีนี้ก็ได้เป็น
ใช่เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วค่ะสอง
ก็สองปีแล้วปีนี้มาเป็น face
ใช่ค่ะใช่ค่ะร่วมงานกันเมื่อ2ปีที่แล้วก็จะเป็นแบบอิเวนต์นะคะแต่ว่าวันนี้ก็แบบเป็น Face of sasi เลยค่ะ
อ่ะให้แต่ละคนถ้าต้องเลือกใช้มันต้องใช้สูตรไหนที่เหมาะกับหน้าเราเริ่มจากฝั่ง
ครับผมก็สำหรับผมนะครับผมจะเลือกใช้เป็น sasi นะครับผม BB Perfect Powder นะครับเป็นสูตรเรียกได้ว่าทำให้ผิวเรียบเนียนนะครับเป็นแป้งผสมกับ BB นะครับผมทำให้แบบว่าคุมมันยาวนานทั้งวันแล้วก็ผิวใสเรียบเนียนดูหล่อดูสวยดูดีทุกอย่างเลยครับ
ยังเป๊ะค่ะอือฮึ
ครับผมคิมจะเป็นsasi สูตร Sun Cool นะครับผมคือแน่นอนคือเหมาะกับทุกคนมากๆเลยโดยเฉพาะเวลาออกจากบ้านเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกันแดดด้วย SPF 35บวกๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาไปเนี่ยก็คือเย็นผิวเหมือนแบบติดแอร์ออกจากบ้านไปเลยครับผมเยี่ยมจริงๆครับ
สูตรของกรเป็นสีชมพูครับ เป็น All Day Fix Translucent Setting Powder ครับผมก็จะเป็นแป้งที่เนื้อจะเป็นใสๆครับ ไม่รบกวนต่อสีของเมคอัพครับทาเพื่อเรียกว่าเซตเมคอัพเราเนี่ยให้อยู่เย็นจนถึงเย็นเลยครับ จนถึงแบบทั้งวันแล้วก็คุมมันแล้วก็ทำให้เบลอรูขุมขนได้ด้วย
ครับผมของนี่เป็น Super Oil Control ครับผมอันนี้เหมาะสำหรับคนที่หน้ามันมากๆครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบว่าเป็นขรุขระเพราะว่าเนื้อเขาอะละเอียดมากๆครับผมใช่ครับแล้วก็มี Tomato Tone Up ด้วยครับตัวนี้ก็จะอัปผิว bright นะครับให้หน้าแบบอมชมพูแบบกระจ่างใสตลอดวันเลยครับ
ครับผมของผมก็เป็นPearly Glow นะครับผมก็คุมมันแล้วก็หน้าผ่องใสครับผมแล้วก็ของผมมีส่วนผสมของ shimmer นะครับที่เหมือนแบบทาแล้วมันจะ glow มาก
ครับของคุณเป็น sasi Acne Sol Loose Powder นะครับผมซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวอ่อนโยนนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้ตอบโจทย์มากครับแล้วก็มีแป้งเนื้อแป้งเป็นสีเขียวที่สามารถพรางรอยแดงได้ดีมากๆครับ
ค่ะ
อ่ะพี่ออยอย่างวันนี้เป็นไงบ้างกับอีเวนต์เปิดตัว
ก็วันนี้อบอุ่นค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะแล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะนะคะให้กับแฟนๆนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะรอติดตามนะคะแคมเปญของ sasi กับน้องๆวง PROXIE นะคะแล้วก็ติดตามแบรนด์ sasi เรื่อยๆไปด้วยค่ะ
นอกจากมาเป็น friend แล้วก็ยังมีเพลงมาด้วย
ใช่ค่ะมีเพลงโฆษณาค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
sasi No Monday ค่ะก็จริงๆก็ตอนที่ develop เพลงนี้หรือว่าตัวแคมเปญ No Monday ขึ้นมานะคะก็ค่อนข้างจะ challenge อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็แต่หวังว่าแฟนๆน่าจะชอบนะคะเราพยายามจะ blend in ให้ทุกอย่างเนี่ยดูมีความ evolve นะคะ
อันอย่างพี่การเป็นไงบ้างกับเพลงนี้ มันมีท่าเต้นด้วยในนี้
เพลงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้ว catchy แล้วก็วนอยู่ใน loop หัวผมนานมากครับแล้วผมว่าแบบซาซีซาซีแป้งปองอะไรผมรู้สึกว่าเป็นโน้ตที่มันแบบน่ารักมากๆแล้วก็เหมือนในเนื้อเพลงนะครับก็คืออธิบายแบบเรียกว่าสรรพคุณของตัวแป้ง sasi นะครับผมว่ามีดียังไงทำไมทุกคนถึงต้องใช้และอยากจะชวนทุกคนเนี่ยนอกจากใช้แป้ง sasi นะครับผมในราคาที่ดีแล้วนะครับก็ทำ challenge กับพวกเราได้นะครับถ้าเต้นก็มีความแบบน่ารักหรือว่าใครจะ
อืม
create สไตล์ไหนแบบน่ารักน่ารักก็อย่าลืมอุดหนุน sasi แป้งปองสีสู้มันให้ทุกวัน No Monday ด้วยครับ
เพราะอย่างหลายคนกังวลเรื่องท่าเต้น
อ๋อ
เราจะสอนอีกทีไหมว่ามันต้องยังไงบ้าง
มีที่เมื่อกี้อองลีเต้น
ท่าเต้นอะยังไง
ครับผม
ดูคล่องดูคล่องสุด
อ๋อถ้าเต้นที่จริงมันง่ายครับเพราะว่ามันซ้ำเยอะอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะเต้นให้ดูนิดนึงนะครับมันเป็น sasi sasi เป็นต้องยิ้มสู่มันให้ทุกวัน No Monday ประมาณนี้ครับแต่ถ้าอยากดูเต็มเนี่ยเดี๋ยวคุณรอจากพี่ชายผมได้เลยพี่ชายผมทางขวามือสุด
อ๋อยังไงยังไง
เขาเป็นนักสอนท่าเต้นนะครับผม
อ๋อ
ใช่
สอนไปบ้างแล้วบนเวที
สอนไปบ้างแล้วบนเวทีครับผมก็อาจจะต้องให้ทุกคนแบบไปซ้อมเพิ่มอะไรเพราะว่าเพลงอาจ
บ้างแล้ว
อืม
จะมี speed เร็วนิดนึงเพื่อให้มันเป็นความแบบมีความ active เข้ากับแบบว่าตัวแบบเขาเรียกสโลแกนของ sasi เพราะแบบว่าเหมือนกับวัยรุ่นยุคใหม่ครับผมที่มีความแบบกระตือรือร้นมีคนที่แบบมีความมุ่งมั่นสร้างความมั่นใจที่จะทำความฝันฉะนั้นตัวเพลงก็ต้องมีความแบบสนุกสนานต้องมีความแบบปลุกใจให้เรารู้สึกแบบอยากออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆด้วยแป้ง sasi สู้มัน No Monday
สุดท้ายคุณออยฝากศศิแล้วก็แผนในอนาคตการตลาดยังไงครับ
ค่ะจริงๆรอลุ้นกับกิจกรรมดีๆกับทาง PROXIE ได้เลยนะคะแล้วก็ติดตามแคมเปญจาก sasi ด้วยนะคะก็ทั้งปีเรามีปล่อยแคมเปญเรื่อยๆแน่นอนนะคะก็ไงฝากแบรนด์ sasi ไว้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากแฮชแท็กแป้งป่องสีสู้วันนะคะให้ทุกวัน No Monday นะคะก็เป็นแป้งป่องนะคะ All Day Loose Powder ที่ราคา39 บาทเท่านั้นนะคะก็เข้าถึงง่ายค่ะหาซื้อได้แล้วค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ